สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife นะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปง่ายๆนะครับสำหรับ นักศึกษานะครับที่ใช้งาน Google Classroom นะครับมีหลายท่านนะครับทักเข้ามาถามนะครับว่า ใช้งาน Google Classroom ยังไงนะครับสำหรับเครื่องที่ลง GMS ไม่ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมสมมุติว่าเครื่องนี้ลง GMS ไม่ได้นะครับ เครื่องนี้เป็น Matepad Pro ซึ่งสามารถลงได้นะครับเดี๋ยวมาจำลองให้ดูแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงนะครับสำหรับเครื่องตอนนี้นะครับ อันดับแรกนะครับวิธีการใช้งานนะครับผมได้ทดสอบมาแล้วนะครับตัว Google Classroom นั้นก็สามารถใช้งานได้อยู่ 2 อย่างก็คือผ่านทางเบราว์เซอร์แล้วก็ผ่านทาง Gspace เนี่ยนะครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับมาอันดับแรกนะครับเบราว์เซอร์ทำยังไงนะครับเรามาดูกัน กดที่เบราว์เซอร์นะครับ การใช้งานผ่านเบราว์เซอร์นะครับทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมเริ่มใหม่ก่อน เข้า google.com นะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ระบบเหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้ผมมีการลงชื่ออยู่แล้วนะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับเราก็มากดตรง 9 จุดตรงนี้นะครับเป็นแอปนะครับ เลื่อนหา Google Classroom อยู่ตรงไหนนี่ตรงนี้ครับ Google Classroom กดเข้าไปเลยครับ รอมันโหลดสักครู่นะฮะ ใช้ได้แล้วครับอันนี้จะเป็น Classroom ที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ จำลองมาจากตัวนี้นะครับเดี๋ยว หา Classroom ก่อน อันนี้เป็นเครื่องแม่นะครับที่เป็น อาจารย์นะครับนี่เป็นลูกศิษย์นะครับ เราจะเริ่มยังไงครับลองทดสอบให้ดูนะครับ สมมุติว่าผม new นะครับ ไม่เอางานดีกว่าเอาง่ายๆดีกว่านะครับ new อะไรดี คำถามนะฮะ ตอบมาหน่อยนะครับ ตอบอะไรก็ไม่รู้นะครับตอบมาหน่อย ถามไปเลย ดูนะครับว่าเป็นยังไง ตอบมาหน่อยคราวนี้นักเรียนลองเข้าชั้นเรียนดูซิ ไม่กดผิดนะเข้า classroom เข้าไงแล้วนะ นี่อาจารย์พิมพ์มาแล้วนะครับตอบมาหน่อยนะครับเข้าไปตอบหน่อย ตอบมาหน่อยตอบอะไรดี ตอบว่า no แล้วกันตอบว่า no นะครับส่งไป คุณจะตอบงี้ใช่ไหมไม่แก้ไขใช่ไหมส่งเลยนะครับ โอเคอาจารย์ก็มาดูสินักเรียนตอบอะไรมาบ้าง เข้าไปดูหน่อย คำตอบนักเรียนนะครับนี่ นักเรียน AP Techlife นะครับตอบว่าอะไรนะครับตอบว่า no นะครับโอ้โหเป็นนักเรียนที่ดีมากเลยนะครับตอบว่า no นะครับ โอเคครับก็ใช้งานประมาณนี้ครับ Google Classroom นะครับใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องตั้ง Desktop Mode ก็ได้นะครับโหมดของแท็บเล็ตโหมดของมือถือก็ใช้งานได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูการใช้งานที่อีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือการใช้งานผ่าน Gspace นั่นเองนะครับการใช้งานผ่าน Gspace เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ไว้ให้โหลดนะครับหรือว่านักเรียนน้องๆพี่ๆทุกท่านสามารถโหลดได้ทาง App Gallery ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมาสาธิตวิธีการลงให้ดูเบื้องต้นนะครับ Gspace ก็คงมีหลายท่านที่ลงเป็นอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อัปเดตไหมเอาไว้ก่อนไว้อ้าวไม่ให้ เราก่อนนะครับ แอดเยอะแยะมากมายนะครับยอมรับไป ค้นหาไปเลยครับ Gspace นะครับ ติดตั้งเลยนะครับ โอเคเปิดได้เลยนะครับ6 เมกเท่านั้นเองครับกดเริ่มต้นเลยนะครับมันก็อนุญาตแล้วก็อนุญาตไปเรื่อยๆนะครับ ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับโอเคตอนนี้ก็จะมีแอป เล็กๆน้อยๆที่เป็น shortcut ที่มันทำไว้ให้นะครับ ลองกดเข้าดูสิ Classroom เลย โฆษณาใหม่แล้วนะครับโฆษณาเยอะมากเลยนะครับ มันก็จะต้องให้เรา sign in เข้าไปนะครับเพราะว่าเราเป็นการเข้าครั้งแรกนะครับ ลอง sign in เข้าไปดูนะครับ มันจะบอกว่ามันจะขึ้นเป็นอุปกรณ์ชื่อนี้นะครับ มันจะไม่ได้ตรงกับรุ่นของเรานะครับไปลอง sign in ดูนะครับ โอเค sign in เรียบร้อยนะครับ Gspace ก็หลายๆท่านคงได้ลองใช้ดูบ้างแล้วนะครับแล้วเครื่องที่ลงไม่ได้นะครับ ก็น่าจะมีประสบการณ์ในการลง ปัญหาอาจจะมีบ้างนะครับช้าบ้าง ปิดบ้าง เด้งออกบ้างนู่นนี่นั่น แรกๆอาจจะช้าหน่อยนะครับมันโหลดนู่นโหลดนี่นะครับรอนิดนึง เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนมันเสร็จดีกว่าครับนะครับหลังจากที่เรารอกันนานเหลือเกินนะครับผมก็ปิดเปิดใหม่เลยมันก็เข้าได้นะครับ ลองมาดูครับ Google Classroom เป็นยังไงนะครับ เข้ามาดูก่อน นะครับ มันก็ให้เราติดตั้งเลยนะครับเพราะว่าตะกี้ยังไม่ได้ติดตั้งเป็นแค่ shortcut เท่านั้นเองนะครับ มันก็จะหน้าตาเหมือนกับ เครื่องที่มี GMS ทั่วๆไปเลยนะครับการใช้งานก็จะดูสะดวกหน่อยเพราะว่าเป็นแอปนะครับ กดเปิดเลยครับ มันก็จะไป sync กับ อีเมลของเรานะครับ นี่นะครับ ตกลงนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ นี่ก็เป็น Classroom ที่ใช้งานอยู่อันนี้ครับก็เป็นคำตอบที่เราได้ทำการทดสอบมาตะกี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ สำหรับการใช้งานของ Google Classroom ก็ศึกษาเองนะครับผมไม่ได้ ลงลึกนะครับ โดยรวมใช้ได้นะครับ เสริมนิดนึงครับสำหรับคนที่ใช้งาน Gspace นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ กับการที่จะใช้งานให้มันง่ายหน่อยนะครับ สมมุติว่าคนต้องการที่จะโหลดแอปอื่นนะกดค้างอะไรก็ได้นะครับแล้วกดอัปเกรด มันก็จะเข้าสู่ Play Store นะครับอันนี้มันก็ สามารถที่จะค้นแอปอื่นได้นะครับ ถ้าเกิดเราง่ายกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีให้โหลดนะครับ ก็ไปที่ ไฟล์ที่ผมให้โหลดนะครับคราวนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับเรานี่ครับกดที่นี่เลยครับ Shortcut Maker นะครับกดติดตั้งเลยนะครับ การที่จะสร้าง shortcut นะลงเสร็จเสร็จสิ้นก่อนนะครับเสร็จแล้วมากดอันนี้นะครับ กดอื่นๆนะครับ ลองดูว่ามี Shortcut Maker หรือเปล่านะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดนะสองทีก็ได้ Create เลยนะฮะกดเพิ่ม คราวนี้มาสร้าง Play Store ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ Play Store นะครับ ก็ใช้งานได้อย่างง่ายๆเลยนะฮะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปเข้า Gspace อีกนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ทำการ ลงเดี๋ยวผมกดให้ดูทำการลงตัวนี่นะครับ Play Gspace Shortcut ตัวนี้นะฮะแล้วไม่เจอตัวอื่นๆ ไม่เจอตัวนี้นะครับให้ทำยังไงนะครับให้ Copy ตัวนี้นะครับ คัดลอกนะครับแล้วไปที่ตำแหน่งของ ตัว Drive ด้านนอกเลยนะครับนี่แท็บเล็ตของฉันนะครับตรงนี้เลย แล้วก็วางได้เลยนะครับให้มันอยู่ข้างนอกนี้อ่ะวางให้ดู นะครับ อันนี้ผมพอดีผมมีก๊อปแล้วนะครับแทนที่เลย มันก็ตำแหน่งของมันก็คืออยู่ด้านนอกอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรากดเข้าไปกดอื่นๆนะครับสามารถที่จะมีตัว Shortcut Maker ตัวนี้เพื่อที่จะทำ shortcut ได้นะครับ บางท่านทำแล้วมันอาจจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับมาเด้งอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องตกใจเราก็ลากไปนะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายๆแล้วนะครับ ตัวนี้โฆษณาอาจจะเยอะหน่อยนะครับ และนี่ก็คือ 2 วิธีนะครับสำหรับการใช้งานตัว Google Classroom นะครับ ทั้งตัวเบราว์เซอร์แล้วก็ตัวผ่าน Gspace นะครับสำหรับเครื่องที่ลง GMS ไม่ได้แล้วก็แท็บเล็ตนะฮะมือถือนะครับ ทั้งหมดของ Huawei นะครับ เพื่อนๆเราลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ คลิปสอนง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับเอาละครับเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ไม่มีอะไรยากเกินไปนะครับ ถ้ามีอะไรแจ้งหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์มาได้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บาย ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ